สวัสดีท่านผู้เกษียณทั้งสามท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่จะได้เกษียณอายุราชการ จากที่ทำงานมา 60 ปี ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณผู้เกษียณทั้งสามท่านที่ท่านได้ทำคุณงามความดี ไว้ให้กับลูกศิษย์ลูกหาให้กับสถานที่แห่งนี้ คือโรงเรียนบ้านเหล่ารัฐบำรุงและโรงเรียนบ้านม่อนปัญญาฉลาดราษฎร์นุกูล ท่านทั้งสามมีความสำคัญที่ขับเคลื่อน และกระทำการที่เป็นประโยชน์ในการดำเนินงาน ตลอดจนเริ่มรับราชการ จนถึงปลายทางของอายุราชการในวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ต้องขอส่งกำลังใจให้กับท่านเกษียณอย่างเกษมได้พักผ่อน หลังจากนี้ไป ท้ายนี้ขออำนวยอวยพรให้พวกท่านทั้งสามคนได้มีความสุข มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ ได้อยู่ร่วมกับครอบครัวอย่างสุขเกษม ตลอดจนวัยเกษียณนี้ ขอบคุณครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูประดับก็จะเป็นตัวแทนของน้องๆนะคะ โรงเรียนบ้านเหล่ารัฐราษฎร์บำรุงที่จะกล่าวถึงความรู้สึกที่มีต่อคุณครูอภิญญาวงเรือนนะคะ หรือที่เราเรียกว่าแม่ปานนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสอนนะคะ คุณครูปานก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆนะคะ ท่านจบเอกบรรณารักษ์นะคะ แต่ท่านสามารถที่จะทำคะแนน RT ได้เต็ม100นะคะ ซึ่งเราหลายๆ คนเชื่อแน่ว่าเราเองก็คงทำไม่ได้เหมือนกับท่านนะคะ ท่านเสียสละในเรื่องของแรงกายแรงทรัพย์อะไรต่างๆ ทุ่มเทเพื่อพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอน พัฒนาเด็กโรงเรียนบ้านเหล่าของเรานะคะ จากที่ท่านได้ทำงานกับพวกเรานะคะ พวกเราก็ดีใจนะคะที่ได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับท่านนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าจากนี้ไปนะคะ ท่านก็จะได้พักผ่อนแล้วนะคะ หลังวัยเกษียณนะคะ ท่านก็จะมีร้านค้านะคะ ร้านแม่เลี้ยงอภิญญานะคะ ที่เราจะแวะเวียนไปหาท่านหลังเลิกเรียนหรือยามเช้านะคะ ก็ขอให้คุณแม่ปานนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็มีความสุข น้องๆจะหมั่นแวะเวียนไปหา หากว่าเหงานะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ กลับมาเที่ยวหากันนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็ 16 ปีผ่านมา ก็ได้รู้จักกับคุณครูนรินทร์ ถือว่าเป็นพี่ชายที่ดีมากเลย ถือว่าเป็นปูชนียบุคคลคนหนึ่ง ท่านมีความรู้ความสามารถ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็ก เป็นคุณครูที่น่ารักกับคุณครู ทุกท่าน เป็นนักดนตรี นักร้อง เป็นช่างไฟฟ้า เป็นนักการภารโรง เป็นนักคิดค้นประดิษฐ์สิ่งใหม่ๆ ที่จะให้เด็กได้เรียนรู้ ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าประทับใจมากเลย และอย่างหนึ่ง ที่น่าประทับใจสุดๆ ท่านเป็นคนที่มีน้ำใจ ให้ความช่วยเหลือกับทุกคนที่มาขอความช่วยเหลือ แล้วก็สุดท้ายนี้หลังจากที่ท่านจะเกษียณไปเนี่ย ก็อยากจะให้ท่านมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง กลับมาในสิ่งที่ อยู่ด้วยกันแบบมีความสุข แล้วก็ ท่านก็คงจะแวะเวียนมาหาเราตลอด แล้วก็ไม่ลืมพวกเราเอาให้ท่านมีความสุข ในชีวิต รวมถึงครอบครัว มีชีวิตที่ดีตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก็ขอสวัสดีคุณลุงสินทบในวันนี้นะคะดิฉันก็เป็นตัวแทนที่จะกล่าวความรู้สึกกับคุณลุง เนื่องในวาระดีถีเกษียณอายุราชการในวันนี้นะคะ จากการทำงานกับคุณลุงสินทบตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาคุณลุงเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานเป็นอย่างมากนะคะ เป็นทั้งพี่ใหญ่ เป็นทั้ง หลายๆอย่างในโรงเรียนนะคะให้คำปรึกษาให้กับน้องๆไม่ว่าเราจะร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเท่าไหร่นะคะคุณลุงก็จะเคียงข้างพวกเราเสมอ ต่อจากนี้ไปนะคะคุณลุงก็จะได้พักผ่อนแล้ว อยู่กับลูกหลาน ดูแลครอบครัว นะคะ หนู อยู่ ส่งคุณลุงสินทบถึงฝั่งฝันในการทำงานแล้วนะคะเพราะว่าเราเหลือกัน แค่2 คน ก็ ยินดีกับคุณลุงนะคะ หาก สิ่งใดที่ลูกหลานหรือพวกเราชาว บ้านม่อน ล่วงล้ำก้ำเกินคุณลุงนะคะก็ขอกราบอภัยแล้วก็ขอ อโหสิกรรมนะคะให้คุณลุงได้อภัยหรือ ยกโทษให้กับลูกหลานด้วยนะคะ ผ่านไปผ่านมานะคะก็โทรหาปรึกษากันได้ตั้งแต่นี้ไปนะคะก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงบันดาลให้กับคุณลุงเนี่ยมีแต่ความสุขความเจริญ เป็นร่มโพล่มไทรให้กับลูกหลานตลอดไปค่ะ บ๊ายบายคุณลุง
ครูปานเป็นคนที่นิสัยดีค่ะ แล้วก็ใจดี หากิจกรรมให้เด็กๆทำทุกครั้งค่ะ บางครั้งก็พาไปหลบหญ้ารอบๆฐานปลาค่ะ แล้วก็พาเดินรอบฐานการเรียนรู้ อยากให้ครูปานอายุยืนยาวค่ะ
เป็นคนที่สอนดีครับ และสอนให้หนูอ่านได้ครับ ชอบพาไปเล่นที่ห้องคอมครับ พาหนูไปดูเล้าเป็ดครับ และพาหนูไปดึงหญ้าด้วยครับ ขอให้สุขภาพของครูปานแข็งแรงนะครับ
ครับ เป็นคนดีค่ะ นิสัยดี เวลาหนูอยู่กับครูปานหนูมีความสุขค่ะ หนูรักครูปานค่ะ ขอให้ครูปานมีความสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ
รู้สึกในใจของหนูที่มีต่อครูนรินทร์นะคะ ครูนรินทร์สอนก็เข้าใจง่ายค่ะ สอนเก่งค่ะ แล้วก็สอนมานานมากด้วยค่ะ ก็ขอให้ครูนรินทร์มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็อยู่เป็นความสุขของทุกคนไปนานๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเปียมขวัญอุตุ้ยค่ะ รู้สึกแกสอนดีมากเลยค่ะ แล้วก็ให้ความรู้ให้แก่เด็กๆค่ะ เวลาต้องการความช่วยเหลืออะไรครูรินก็จะให้ความช่วยเหลือค่ะ เช่นหนูวิชาคณิตค่ะ หนูไม่ค่อยเข้าใจค่ะ หนูก็เลยไปสอบถามครูนรินทร์ค่ะ ให้ช่วยฝึกสอนให้นิดหน่อยค่ะ อยากให้กลับไปพักผ่อนที่บ้านให้มีความสุขค่ะ เพราะว่าเหนื่อยมาเยอะแล้วค่ะ ก็เลยอยากกลับไปพักค่ะ ขอให้ครูรินสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครูนรินทร์เป็นคนใจดีค่ะ เวลาหนูไม่เข้าใจอะไร หนูก็จะไปถามโจทย์คณิตที่ครูรินแล้วก็แกก็จะบอกมาค่ะ แล้วก็หนูจะได้เข้าใจเพิ่มด้วยค่ะ แล้วก็ทำข้อสอบได้ด้วยค่ะ อยากให้ครูรินมีความสุขอยู่กับครอบครัว ไม่ได้มาสอนพวกหนู หนูก็จะนำคำสอนที่ครูรินไปพัฒนาตัวเองค่ะ ขอบคุณค่ะ